เอาปัดแก้มค่ะเขียนคิ้วค่ะเขียนคิ้วเขียนคิ้วเลยเอาเขียนคิ้ว เอาเขียนคิ้ว มันที่นครร้อนเอาเขียนอันเบื่อ ไอ้เดี๋ยวไอ้หนูวันแรกไว้
โอ้ย
มึงแหล่แล้วมึงเลิกเล่นตะ เขียนคิ้วค่ะ
เก่งจริงๆเอาตบมือก่อนตบมือก่อนใครทำเป็นตบมือก่อน
เขียนคิ้ว เอาปัดแก้มก่อนอันนี้ปัดแก้ม
ในปัดเกมอันในปัดเกม
นี่ทาปาก ว่าแม่คนแล้วก็
อันในปัดเกม
ว่าแม่ หนูเออ no ยิ้มนะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
No no
โอ๊บ
เอาแล้ว
โอ๊บเก็บดูเก็บดูเมียมาเร็วเก็บดู
No
เก็บดูเก็บตั้นเก็บดู เก็บไปเก็บไปเมียมาเร็วเก็บไปเก็บไป อันนี้มัน อ่านะโอ้ยน้องไม่ได้ทำนะน้องไม่ได้ทำนะแม่หนุ่มน้องไม่ได้ทำ
เลยอะ
เอาแล้ว โชว์นะพึ่งนี่ปัดแก้มปัดแก้มอะไร
ไม่เจอนะพึ่งนะ นี่ปัดแก้มก่อนปัดแก้มให้นะพึ่งดูก่อนนี่ปัดแก้มมันได้หรือปัดแก้มมันได้
ปัดแก้มให้พึ่งดูก่อน
ทาพิมพ์ทาพิมพ์
ไม่ตานี่นี่นี่ปัดแก้มปัดแก้มนี่นี่
หืม ตัวร้อนเมี่ยงเลยวันน้อง
พึ่งพึ่งนี่มันมึงไอ้นี่ออกมาจนหัวไป
บามปิดให้ดีสิ
สนุก
แล้วมันทำเองมัน
มันเปิดเองอยู่ซะเถอะ วันอย่าพึ่งอย่าทำมัน
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยแม่หนูมาแล้ว
ไปเถอะไปอาบน้ำไปหนูบอกว่าไปอาบน้ำหนูมาดูแต่นี่มือเกือมันแล้วในทาครีม อยากเอามาตั้งเองช่วยไม่ได้
ปวดคว้ากันทำน้ำนา
ปัดแก้ม
ปัดแก้มได้ปัดแก้มแบบไหน
เอ้ยยิ้มละ
เอาปัดให้นะปัดอ่ะปัดแก้มได้ปัดให้นะควันปัดให้นะควัน
ควันมา
เอาปัดแก้มให้นะควันเอาหน้าปัดให้นะพึ่งด้วย
ข้างนี้ด้วยค่ะข้างนี้ด้วยค่ะ ข้างนี้ด้วยป่าซ้ายเห็นเอาข้างนี้ด้วยน้อง ป่าซ้ายข้างนี้ด้วยนี่ข้างนี้ด้วยข้างนี้ยังไม่ได้ทำเลย
อันนี้เตะฟิว
มันล็อก
น่ารักอ่ะ น่ารัก ยกโดดครอบคอหงายนอนดำเลย
พึ่งอันนั้นก่อนเพื่อน
เนื้อใส่อะ
เหนือพึ่งเล่นเพื่อนที่ อันนั้นน่ะเปิดไม่ออกทีนี่ถ้าเปิดออกนะ
มาเปิดออกก็คงจะดำไปเลย ไปอาบน้ำหนูแม่ว่าอาบน้ำ ไปให้หนูอาบมั่ง
แล้วเอาลิฟต์มาเปิดดิ
กูจังแล้วกูหัวร้อน นี่ในเดือ ในเดือมัน โอ้มันแปลกแกแล้ว เลือดดีนี่มันเลือดดีกู
อืม
ดื้อใครเป็นโมเม่ปลาไส้
โอ้
ปลาได้ดื้อใครเป็นโมเม่
มันมีอะไรยังไง
โมเม่พักตก คนอย่าปัดให้น้อง
ทำนี่แม่กู
เอานี่เอาลูกเอา
เก็บนม
เอ๊ะอย่าเล่นอันนี้จิจิดำหนังเพเลย จิจิดำเห มือน้องทำดำหมดแล้วอันนี้
เก็บนมเองทำเองควันไม่ค่อยทำ
นี่เอาอันนี้อ่ะ
ซึ่งก็เล่นกับ
ควันไม่ค่อยสนใจเด็ก เหมือนกันเลย
อันนี้เอา เปิดเป็น
ขวาใจ เอาไว้เลย แตกหมดแล้วก็ว่าไปอาบน้ำ
ตีมันทีว่ามันดังนองแล้วตบพึ่งทีไป
คอยมาเล่นคอยมาเล่นไปเรื่อยไปอาบน้ำก่อน
ตบพึ่งทีไปมันดังนองแล้ว
ไปนะพึ่งไม่ได้ดังนะพึ่งว่าให้น้องไปอาบน้ำก่อน
มึงมาแลของมึงเหลืองทำหมาไม่ผักเอาเลยอีนู่
เอาไว้ไป
หนังตับไอ้นี่ เอาไอ้นี่ก็ได้วะเอาไอ้นี่ก็ได้วะ
โอ้มีย้อนในใจหนูเลย
ไปอาบน้ำวะ